เก็บตามคะแนนให้ได้
ครับก็แน่นอนเราเรามีความกดดันในในเรื่องของการที่เราแพ้มาหกศูนย์ในแมตช์แมตช์ที่แล้วก็แต่ว่าแมตช์นี้เราก็ต้องเรามาเยือนเขาแล้วก็สภาพอ่าอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวแล้วก็เราก็แน่นอนเราก็ต้องหวังแต้มกลับไปก็ อาจจะต้องต้องพยายามทำเต็มที่เพื่อเอาแต้มกลับกลับบ้านให้ได้ครับผม
ทำการบ้านมาแล้วในส่วนตัวตำแหน่งที่เล่นลงไปเนี่ยพอที่จะเห็นช่องหรือว่าเห็นโอกาสของทีมไหมครับ
มีครับมีโอกาสเขาก็เขาก็มีพื้นที่ว่างให้เราเจาะเราก็พยายามเจาะแนวแนวรับของเขาที่มีจุดอ่อนเราก็ดูเทปของของเขาเหมือนกันเราก็พยายามทำเต็มที่เพื่อ เอาเจาะจุดอ่อนของเขาให้ได้ครับผม
เอาไป
ก็ความสัมพันธ์กำลังแบบกำลังเข้าขาครับ ก็น่าจะอีกสักนิดนึงครับ แล้วก็คุยกันบ่อยขึ้นอะไรขึ้น มันก็น่าจะดีขึ้นครับ
ทีนี้ตั้งเป้าไว้ไง
ก็
ดูเลยไหม
ก็ น่าจะ ไม่หวังประตูแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ประตูก็ต้องมีส่วนด้วยครับ ครับผม
ตอนนี้ทุกอย่างก็ ด้วยสภาพผู้เล่นที่มีอยู่ก็ถือว่า สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับจากสภาพผู้เล่นที่เรามีอยู่นะครับเท่าที่จะสามารถ ทำได้ปัญหาเดียวตอนนี้ก็คือเรื่อง สภาพอากาศนะซึ่งต้องยอมรับว่าหนาวจริงๆนะครับเย็นจริงๆนะครับเมื่อไปยืนอยู่กลางสนามเนี่ยขนาดเราใส่ชุด แบบนี้เนี่ยยังขนาดนี้แล้วก็เด็กลงไปเล่นเนี่ยนะครับแล้วก็ <laughs> มันจะขนาดไหนนะครับแต่ก็หวังว่า เราจะผ่านวันพรุ่งนี้ไปได้ด้วยดีครับแล้วก็ยังเชื่อว่าเราจะมีแต้มกลับไปประเทศไทยครับ